ตำรวจแห่งชาติได้ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่าจับคนร้ายวางระเบิดหน้าสยามพารากอนได้แล้วนะครับที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งโดยในขณะนี้เนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวโดยเชื่อว่ายังอยู่ในประเทศไทยซึ่งคนร้ายมีความเชี่ยวชาญเรื่องระเบิดและมีการวางแผนล่วงหน้าก่อนจะก่อเหตุ พลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าคนร้ายทั้งสองคนที่ถูกศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับในคดีวางระเบิดหน้าห้างสยามพารากอนเป็นคนไทยเนื่องจากการสอบปากคำโชเฟอร์แท็กซี่ซึ่งเป็นผู้รับผู้ต้องหามาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาส่งที่สยามสแควร์และระหว่างทางคนร้ายได้พูดภาษาไทย พร้อมปฏิเสธว่ายังไม่มีการจับผู้ต้องหาที่จังหวัดภูเก็ตอย่างที่มีกระแสข่าวออกมาทางนี้เชื่อว่าคนร้ายยังหลบหนีอยู่ในประเทศส่วนจะมีการไปอยู่กับบุคคลมีสีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือไม่ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลแต่จากแผนประทุษกรรมที่เกิดขึ้นมั่นใจว่าผู้ต้องหามีความชำนาญในการก่อเหตุและได้มาดูสถานที่ก่อนลงมือ ทางนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังได้เดินทางไปตรวจสอบบริเวณทางเดินสกายวอล์กช่วงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยามถึงสถานีชิดลมเพื่อดูแลมาตรการรักษาความปลอดภัยและสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติพร้อมยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเช่นถนนข้าวสารถนนสีลมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก